สนับสนุนโดย ลูกชิ้นหมูนายห้างเท้ง และลูกชิ้นเนื้อวัวแชมป์
มีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงมูลเหล็ก เพราะว่าจะเห็นว่ามีร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงมูลเหล็กนี่มากมายทั่วประเทศแต่ความจริงแล้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงมูลเหล็กเป็นร้านที่มีร้านเดียวเท่านั้น สมัยก่อนนั้นจะไปกินกันทีต้องเดินเข้าไปในสวน แล้วก็ไปมาลำบากนักต่อมาเจ้าของร้านคือคุณวิชัยหรือชื่อเดิมชื่อว่าหยินชัยเป็นคนคิดค้นสูตรนี้ขึ้นมาก่อนหลังสงครามโลกครั้งที่สองเลิกใหม่ๆเมื่อขายดีลูกค้าไปลำบากจึงย้ายจากในวัดดงมูลเหล็กออกมาขายอยู่ที่สามแยกไฟฉาย ซึ่งก็ไม่ไกลจากวัดดงมูลเหล็กเท่าไหร่ร้านนี้คือร้านกำเนิดเกิดขึ้นของก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงมูลเหล็กอย่างแท้จริงและสูตรที่การทำของก๋วยเตี๋ยวเนื้อเฮียหยิมใช้เนื้อที่ใช้น้ำก๋วยเตี๋ยวที่ทำรวมทั้งพริกที่ใช้จะมีรสชาติอร่อยเฉพาะไม่เหมือนใครจึงอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชม ได้รู้จักความเป็นไปมาของก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงมูเหล็กร้านแรกและเป็นร้านเดียวซึ่งเจ้าของร้านบอกว่าไม่มีสาขาที่ไหน หากไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงมูเหล็กนี้อย่าลืมสั่งเนื้อสะเต๊ะสูตรนี้เป็นสูตรของอิสลามโบราณเป็นเนื้อสะเต๊ะที่หากินได้ยากเพราะปัจจุบันนี้เนื้อสะเต๊ะอิสลามไม่ค่อยจะมีคนทำหรือทำกันไม่เป็นเสียแล้วครับ
ว่าสมัยก่อนคุณวิชัยเนี่ย เขาไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวนะเขาขายไอ้เป็นของเล็กๆน้อยๆของดองอย่างเงี้ยนะขายเสร็จอยู่ตลาดบางขมิ้น แล้วก็มีเจอเพื่อนเข้ามาจากเมืองจีนน่ะแล้วก็บอกว่าทำไมไม่ขายก๋วยเตี๋ยวเอาก๋วยเตี๋ยวเนื้อสิ เขามีดิเขาบอกเขาต้มเนื้ออยู่เมืองจีนน่ะกินอร่อยก็เลยบอกให้แกต้มเนื้อสมัยก่อนเนื้อโลไม่กี่ตังค์นี่ เนื้อโลละ6-7 บาทแกก็ ทำมาก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆจากสงครามก็มาอยู่ในสวัดดงที่แรกหาบขายก่อนหาบขายจากวัดดงไปทางวัดอัมพวาไปทางตอนฐานช่างหนึ่งอะไรอะตรงฐานก่อน ทำขายไปไปขายไปขายมาแล้วโรงพยาบาลศิริราชมีนักเรียนแพทย์ละ
อ่า
กับทหารก็มาตามกินกันก็ปากต่อปากก็มากินกินไปกินมาเลยก็เลยตั้งร้านอยู่วัดดงอยู่ในตอกวัดดงมูลเหล็กต้องข้ามสะพานเดินท่านี้มันสมัยก่อนรถวิ่งไม่ได้นะ
อาจารย์ อ่า
วิ่งไม่ได้แล้วก็สมัยก่อนก็ที่ก็เช่าเขา
ไม่ได้ อ่า
แล้วก็คนต้องเดินเข้าไปกินแล้วแกเปิดร้านจริงๆอ่ะมาเปิดร้านอายุ18
อ่า
17นี่มั้ง
อ๋อ
ถ้าจำได้2497อ่ะแล้วแกก็มาเปิดร้านที่วัดดงขายที่นี่แต่หมอก็นี้นักเรียนแพทย์ที่ศิริราชไป
ไปเป็นลูกค้าประจำ
ทานเยอะเลยเยอะเลยอ่ะเรียกว่าเยอะ
ลูกค้าประจำ
เยอะเข้าเราเช่าที่เขาอยู่เจ้าของที่เอาที่คืนเราเลยย้ายมาอยู่นี่ย้ายมาอยู่นี่ก็
ก็เลยย้ายมา
หมอนี่มาจากศิริราชก็ตามมาทานที่นี่ตอนนี้เราก็ไม่ได้ว่าไม่มีชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะไม่ร้านยังไม่มีชื่อนะ
อ่า
ตอนนี้หมอเข้ามาแต่หมอเขาบอกอ่ะ ทำไมไม่ตั้งชื่อร้านบอกหมอช่วยตั้งให้หน่อยที่ไม่รู้จะชื่อร้านอะไรก็บอกก็ชื่อก๋วยเตี๋ยววัดดงสิ เราก็ตั้งชื่อวัดดงย้ายจากวัดดงมาปี 2508เขาเรียกว่า08อ่ะก็ปีนี้49ปีนะ แตกต่างน้ำแกงเราไม่เหมือนกันเพราะว่าน้ำแกงของเรากระดูกงัวเยอะต้มกระดูกงัวนี่หม้อน้ำหม้อนี้นะงัวประมาณวันประมาณ30กิโลมีเนื้อนะเนื้อสดก็มีมะพร้าวลูกมะพร้าวรู้จักไหมงัว2ตัวหนึ่งอะมีแค่2ลูกงัว 2ตัวมีอยู่ข้างหลังสารปะโพกอ่ะเขาเรียก
ยังไง อ๋อเนื้อลูกมะพร้าว อ่า เนื้อลูกมะพร้าว
มะพร้าวแล้วถ้ามะพร้าวไม่พอก็เอาเนื้อสัน
เนื้อสัตว์
แต่ไม่เอาสันในก็สันเขาเรียกสัน งัวตัวนึงมี2สันนะ
แล้วมีเครื่องในไหม
ที่มีตับหัวใจ
แค่นั้นเอง
แล้วก็มีลูกชิ้นแล้วก็เนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อย
ไส้ไม่มีแล้วก็เนื้อเปื่อย เนื้อสด
เนื้อสดสี่อย่างแค่นี้ และอีกอย่างหนึ่งพริกดองเราเนี่ยไม่เหมือนใครไปหาพริกดองที่ไหนก็ไม่มีเหมือนใครเพราะว่าเราพริกดองที่เนี่ยทำเองกับมือเลยให้พริกใต้เผ็ด
มีที่เดียวไหม แล้วน้ำส้ม
สมัยก่อนหมักเลยข้าวเหนียวเดี๋ยวนี้หมักด้วยสับปะรด
อ๋อน้ำส้มหมักสับปะรดไม่ใช่น้ำส้มสายชูทั่วๆไป
ไม่
อ่า
เพราะว่าอย่างสายทั่วไปใช้ไม่ได้มันไม่หอมที่นี่นะมาที่นี่ก็ต้องกินเนื้อสะเต๊ะด้วย
เนื้อเต๊ะ
จะได้มาถึงได้วัดดงแท้เนื้อสะเต๊ะเนี่ยนะมีคนเข้ามาก่อนนี้เข้ามาขายที่นี่ก่อนมาขายเสร็จขายวันเว้นวันขายวันเว้น2วันมานี่มาอยู่กับฉันดีกว่าฉันจ้างเธอมาขายตรงนี้ดีกว่า แล้วเพราะว่าเราก็มีลูกน้องเสียบลูกน้องนี่ก็เสียบเย็นขายเช้าเสียบเย็นขายเช้าก็เลยจ้างเขามาตอนนี้เขาแก่เขาเลยกลับบ้านก็เลยเราเลยเอา
อ่า เราก็เลยทำตามเราทำเองเลย
แต่เราก็มาปรับปรุงอีกเยอะนะ
อ่า
ปรับปรุงเนื้ออีกก็ปรับปรุงน้ำจิ้มอีก ถนนเส้นนี้เส้นจากสรีราชมาถึงสามแยกไฟฉายเนี่ยเขาตัดเป็น2ตอนแล้ว4แยกพรานนกช่วงนู้นเป็นวังหลังช่วงนี้เป็นพรานนกระหว่างซอย1ซอย3ระหว่างซอย1ซอย3หาไม่ยากหรอก
เบอร์โทรศัพท์
024114654
เผื่อมาไม่ถูก
ใช่
จะได้โทรมาถามเจ๊
โทรได้ทำนะโทรถามได้เลย บอกว่าให้ลูกค้ามาทานที่นี่เยอะๆที่ผู้ที่มาอุดหนุนที่นี่นะขอบคุณมากๆเพราะว่ามาอุดหนุน 40-50 ปีแล้ว <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณ สวัสดีครับ